สวัสดีทุกคน ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องแก้วคนชอบหวยกันนะคะ ถ้าใครที่ชอบหวยฮานอยหวยลาวนะคะเชิญช่องนี้เลยนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ให้ด้วยนะคะ หวยที่ให้นะคะ เป็นแค่ แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ หวยทุกหวยมีเข้ามีหลุดนะคะ อ่า วันนี้นะคะ วันนี้ฮานอยพิเศษของเรานะคะฮานอยพิเศษของเรา วิ่งรูดอยู่ที่ ฮานอยพิเศษของเรานะคะ วิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์หนึ่งฟันที่ศูนย์นะคะฮานอยพิเศษวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์หนึ่งฟันที่ศูนย์นะคะ เจาะก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้า หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์นะคะ ฮานอยพิเศษนะคะ วิ่งรูดที่ศูนย์หนึ่งจอดที่ จอดอยู่ที่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้านะคะ ฮานอยปกติฮานอยปกติวันนี้ วิ่งรูดอยู่ที่สี่ห้าฟันที่สี่นะคะ วิ่งรูดอยู่ที่สี่ห้านะคะฮานอยปกติวิ่งรูดอยู่ที่สี่ห้าฟันที่สี่ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอย วี ไอ พี วิ่งรูดอยู่ที่สามสี่ฟันที่สาม ฮานอย วี ไอ พี วิ่งรูดอยู่ที่สามสี่ฟันที่สามนะคะ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาวิ่งรูดอยู่ที่สามสี่ ฟันที่สามเหมือนกันนะคะ ฮานอยฮานอย วี ไอ พี กับลาวพัฒนาวิ่งรูดตัวเดียวกันนะคะ คือสามสี่ฟันที่สามนะคะ ตัวเจาะก็ ตัวเจาะฮานอยปกติ วี ไอ พี ลาวนะคะ วินสามหวยวินด้วยกันเลยนะคะ ก็ตัวเจาะก็สี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ด ห้าห้าหนึ่ง ห้าสี่ห้าแปด สามก็สามสองสามหกสามเก้านะคะ สามหวยวินด้วยกันเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็มีตัวกันด้วยนะคะ ตัวกันของเราอยู่ที่หนึ่งห้าตัวเจาะก็หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะคะ ขอให้คน ขอให้ทุกคนนะคะโชคดีรวยปังๆนะคะ จะทวนให้นะคะฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษวิ่งรูดอยู่ที่ศูนย์หนึ่งฟันที่ศูนย์ตัวเจาะก็ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด ฮานอยปกติวิ่งรูดอยู่ที่สี่ห้าฟันที่สี่ฮาฮานอย วี ไอ พี กับลาวพัฒนานะคะ วินในตัวเดียวกันเลยรูดวิ่งรูดตัวเดียวกันแล้วก็คือสามสี่ ฮานอย วี ไอ พี กับลาวพัฒนาวิ่งรูดตัวเดียวกันเลยนะคะ ก็คือสามสี่ฟันที่สาม ตัวเจาะมีสามหวย ตัวเจาะสามหวยปกติ อ่า วี ไอ พี แล้วก็ลาวพัฒนานะคะ วินในตัวเดียวกันเลย ก็คือสี่ศูนย์ สี่สาม สี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด สามสอง สามหก สามเก้า และอย่าลืมตัวกันนะคะ ตัวกันก็คือ หนึ่งห้า หนึ่งห้า ก็ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าแปด นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะรวยปังๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่องแก้วคนชอบหวยนะ